กักตัวเป็นเหตุ ซีเปลี่ยนไปขนาดนี้เอมี่จะทำยังไง เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่น่าอิจฉาสำหรับคู่ของพิธีกรหนุ่มซีศิวัฒน์กับภรรยาสาวสวยอย่าง เอมี่ที่มักจะมีโมเมนต์หวานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทั้งซีและเอมี่ได้ลุกขึ้นมาเปลงโฉมใส่ชุดอยู่บ้านชิลๆ โดยทั้งคู่นั้นสวมใส่เสื้อคอกระเช้าสีชมพูพร้อมกับนุ่งผ้าถุงสีฟ้า ส่วนหนุ่มซีนั้นใส่วิกผมหยิกด้วยล่ะค่ะ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าแนะนำสมาชิกใหม่เจ๊ไฝ ดูกันหรือยังจ๊ะ Now You See Me episode 24 ติดตามพวกเราทาง YouTube #แดงพูนแคมปัส #NowYouKMe แล้วเจอกันนะจ๊ะ